นะครับฮวงจุ้ยเสียสำหรับห้องนอนนะครับ อันดับแรกสิ่งที่ไม่ควรจะตรงหรือพิฆาตเราก็คือห้องนอนเนี่ยหัวเตียงเนี่ยต้องมั่นคง ไม่ควรจะมีมุมเสาหรือพลังงานที่เข้ามาพุ่งหรือมาทิ่มแทงบริเวณเตียงได้นะครับ ลักษณะนี้ถ้าหากให้ดีก็ควรจะบิ้วปิดให้พลังงานเรียบเป็นดีที่สุด ข้อที่ 2 ก็คือถ้าหากมีไฟตรงกับเตียงนอนของเราอย่างนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะของพลังงานที่ฟันหรือมีการส่องหรือพลังงานถูกทิ้งเป็นธาตุไฟ พุ่งมาใส่เวลาเรานอนก็ส่งผลให้การนอนเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพหรือไม่ได้พลังงานที่ดีนะครับ ก็ไม่ควรจะมี และข้อสุดท้ายที่อาจารย์กลัวที่สุดก็คือเรื่องของประตู ประตูเนี่ยก็คือการเปิดปิดของพลังงานภายนอกกับภายในเนี่ย เวลาเราเดินเข้าพลังงานก็คือจะดันพลังงานเข้าสู่ตัวห้อง หรือว่าแม้กระทั่งอากาศหรือพลังงานดีๆเข้าสู่ตัวห้อง แต่ถ้าหากมันตรงหรือพิฆาตกับบริเวณที่ปลายเตียงอย่างนี้นะครับ ก็ส่งผลให้พลังงานที่ไม่ดีฟันยังบริเวณตรงขานะครับ ก็ แนะนำวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือย้ายหรือบิดเตียงไม่ให้ตรงกับประตูเป็นดีที่สุดนะครับ